อ้าว กล้องอัดซะแล้วค่ะ อัดแล้วก็ปล่อยเลยเนาะจ้ะเนาะ มา โอ้ย อากาศดี ลมพัดเย็นๆ มีแฮงนะคะ แดดก็เหี่ย มา แดดเหี่ยก็บ่เป็นตาค่ะ กินกาแฟอุ่นๆ กับเอื้อย Tutaphafan อยู่สวนหลังเฮือนนะจ้ะเด้อ สดชื่นค่ะ กาแฟหอมๆ เนาะค่ะเนาะ กาแฟตอนอันแลงแล้วนะคะนี่ อันนี้มัน ไปเบิ่งดู 5 โมงแลงครึ่งกว่าๆ แล้วค่ะ 5 โมงแลงครึ่ง เอา 5 โมงแลงครึ่งเนาะค่ะเนาะ นับไปอีก 5 ชั่วโมง 5 โมง 5 โมง 5 โมงแลง 6 โมงแลง 7 โมงแลง 8 โมงแลง 9 โมงแลง 10 โมงแลงก็ ตอนนี้ก็ 4 ทุ่มครึ่งค่ะ บ้านเฮา ทางนี้มันเป็นตอนแลงอยู่เนาะค่ะเนาะ มา ก็บ่ว่ากัน เวลาห่างกัน 5 ชั่วโมงก็มันเป็นหน้าร้อน อัดนี่ก็ลางเทื่ออัดไปอัดมาแล้วกล้องก็ตัดเลยค่ะ เพราะเอื้อยบ่ได้ไปลบ เอื้อยตุ๊กตาก็ลืมลบ มันเต็มเนาะค่ะเนาะ มันเต็มที่เฮาอัดแล้วเฮาบ่ได้ไปลบออกซะ ก็ต้องไปคลีนพันเด้อค่ะ ไปลบมันออก ทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะ คำซั้นก็ มันก็ทำให้เฮาอัดได้น้อยนาทีลงว่างั้นเถอะไป เอื้อยก็ว่าน่ะลบอยู่ เอื้อยพัดมานั่งอัดแล้วเอื้อยเลยบ่ได้อันนั้นซะ เสียงเครื่องบินนั้นบินผ่าน เพื่อนๆ ก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะ ผู้ละนอนก็นอนแซ่บๆ ว่างั้นเถอะปะ 4 ทุ่มครึ่งก็ลางคนก็เข้านอนแล้วแม่นบ่คะ แต่ว่าเอื้อยตุ๊กตาก็สิลงคลิปนะคะ เพราะว่าลางเทื่ออันอัดไว้แล้วสินี้ เข้าไปทางเหนือเฮือนแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ลืมซะ บัดนี้น่ะลงแล้ว บ่ได้ลงค่ะ เพราะว่า เอ้า คิดว่ามัน เวลามันบ่คือกัน แล้วมันอันนั้นกันเยอะแยะเนาะค่ะ หลายอย่าง คิดหลาย มันก็เลยบ่ได้ลง เอาไปมาก็เลยต้องได้ลบคลิปถิ่ม ที่จริงมันบ่เป็นเตอเด้อค่ะ การลงคลิปเนี่ย เอื้อยว่า ลงเวลาเลยก็ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่านำโลกนี้มันจักประเทศแหละค่ะ แม่นบ่ค่ะ ทั่วโลกที่เพิ่นทำมันยูทูบนี่ เฮานำมามัวแต่ว่าเอ็ดเวลานั้นลงเวลานี้มันก็ไหลอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าความรู้สึกส่วนตัวก็คือว่าบ้านเฮามันห่างกัน 5 ชั่วโมงกับทางยุโรปเนาะค่ะเนาะ ถ้าลงตอนนี้ไปเพราะว่า อ่ะ เจ้านะเพิ่น อันเพื่อนๆ พากันทักมา เอ้า เจ้าพันลงแต่เลยตอนนี้ เพราะว่า แต่ข้อยน่ะนอนแล้ว เพราะว่า <laughs> ก็มีคือกันนะคะ แต่ก็บ่เป็นแต่เอื้อยก็น่ะลงซินี่แหละค่ะ คลิปเอ้ยมันก็บ่ได้ยาวดอกค่ะ เพราะว่าเอ้ยก็บ่ได้มันยาวเยอะเนาะค่ะเนาะ มันเป็นคลิปกินกาแฟคุยกัน อันหาเรื่องมาเม้าท์มอย แล้วก็กาแฟหมดถ้วยก็ เอ้ยก็ไปเอ็ดกับข้าวเอ้ยค่ะ มื้อนี้ก็มีเรื่องเอ็ดเมิดมื้อค่ะ เอ้ยตุ๊กตา เอ็ดเรื่องนั้นเสือเรื่องนี้ จิปาถะเลยค่ะ อันทีแรกว่าน่ะมีอันรอมาส่งของ อันรออันช่างเพิ่นมาทำเอ็ดหั้นเอ็ดนี้ เพิ่นโทรว่าบ่มาเนาะค่ะเนาะ โทรบ่มา อารมณ์พัดเริ่ม แต่ว่าถ้านั่งเหิงเย็นๆก็เย็นนะคะ ทางเฮือนเอ้ยนี่ ก็ยังเป็นอากาศเย็นอยู่ แต่ว่าอีกมื้ออื่นเป็นต้นไปอากาศสิเริ่มสูงขึ้น ก็เป็นมีแดดออกก็มันก็สดชื่นเนาะค่ะเนาะ ว่ามื้อนี้ว่าเอ็ดแต่แดก็เอ็ดจิปาถะค่ะ ถ้าคนมาอัน แล้วก็เพิ่นบ่มาเนาะค่ะเนาะ เปลี่ยนเป็นแผนอื่น พากันออกไปอันซื้อของกับแฟนอีก รอของมาท่าอันที่ว่าสั่งไปมาส่งอีกเนาะค่ะเนาะ แฟนเอ้ยก็ไปเอาของอีกที่ว่าไปส่ง แล้วเพิ่นไปส่งอีกที่หนึ่งเสียค่ะ อีกอันหนึ่งเพิ่นมาส่งอยู่นำเฮือน มันก็เลยเป็นอันยุ่งกันหมดมื้อเนาะค่ะ ไปเยี่ยมผู้เฒ่านำค่ะมื้อนี้ ก็แบ่งเวลาไป เพราะได้อยู่เฮือนแล้ว ถ้าบ่ไปเพิ่นรู้สึกว่าอีตนกันเนาะค่ะเนาะ ผู้เฒ่านี่อายุ 95 ปีค่ะ อีก 2 เดือนกว่าๆก็เป็น 96 ปี เฒ่าเนาะค่ะเนาะ ว่ากันตรงๆ แต่ว่ารู้จักกันมายาวนานเนี่ยค่ะ เมียเพิ่นเสีย แล้วเหลือแต่อันผู้ชาย เหลือแต่ผัวเพิ่น ก็เลยไปกินกาแฟนำ ก็พยายามไปทุก 2 อาทิตย์ไปเทื่อหนึ่งเด้อ เอ้ยก็ได้ พยายามอันบ่ให้มันอันขาดคน อันขาดความสัมพันธ์เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ยังแข็งแรงเด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นว่ามันแข็งแรงดีอยู่ แต่ว่าเฮาก็ดู คำอยู่ผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นอยู่แฟลตซี้เนี่ย ก็อยู่แฟลตผู้เดียว แต่ความเป็นอยู่ดีค่ะ อันสมบูรณ์หมดทุกอย่าง ตอนเช้าก็มีคนมาอันอาบน้ำเนาะค่ะ เบิ่งอันอาบน้ำ เพิ่นก็อาบผู้เดียวเพิ่นนะคะ มีคนมาเสิร์ฟรองเท้าถุงเท้าเฮอเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นก้มบ่อยากได้ซี้นะคะ ปานนั้นก็ยังนะอยากเอ็ดกาแฟเอ้ยตุ๊กตากินนะคะ กินกาแฟบ่ เฮานะเอ็ดให้บ่เถอะ เอ้ยก็เลยบอกว่าบ่ต้องเอ็ดว่ะ เพราะแต่ฉันกินมาแล้ว เอ้ยก็ว่าซี้เนี่ย กับแฟนเอ้ยดอกค่ะ ก็นั่งคุยกันครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็เลยพากันมา เพิ่นก็ดีใจ เบิ่งเพิ่นคุย จักคุยเรื่องลูกเรื่องหลานเนาะค่ะเนาะ เรื่องเพิ่น เรื่องคิดฮอดเมีย เรื่องแต่มีหมดว่างั้นเถอะว่า ก็บ่ติดอกค่ะ ได้คุยกันก็ยังดีผ่อนคลาย แล้วก็ได้หลานใหม่ เอาหลาน อันหลานน่ะคลอด อันหลานอีกเนาะค่ะเนาะ ก็ แต่เพิ่นว่าเพิ่นนั้นเฒ่าหลายแล้วปีนี้เพิ่นว่าเพิ่นก็แน่นอนก็แต่ว่าความจำมันทุกอย่างยังดีอยู่เด้อค่ะ ยังสมบูรณ์แข็งแรงขนาดเลยตุ๊กตาว่าก็ถือว่าโชคดีเนาะค่ะเนาะเพราะว่าคนอายุรุ่นนี้แล้วหั้นส่วนมากบางคนก็ไปบ่เป็นเนาะค่ะเนาะอันนี้ยังเดินเหินอันเตยย่างรถเข็นน่ะนะคะไปจ่ายกับข้าวเองเด้อค่ะกับข้าวก็ซุปเปอร์มาร์ทก็อยู่อันข้ามไปหน่อยนึงเพิ่นก็ว่าเพิ่นทำเพราะว่าเพิ่นอยากให้ตัวเองอันได้ไปสัมผัสกับโลกภายนอกแต่ว่าลูกเต้าเพิ่นก็มาหาอันประจำเนาะค่ะก็ถือว่าโชคดีก็เลยอันเป็นการอันจักเอ็ดแต่หมดมื้อเนาะค่ะเนาะเรื่องของตัวเองเด้ออันไปเยี่ยมอันผู้เฒ่าแด่ไปอันซื้อของแด่เนาะค่ะสารพัดแล้วก็มื้ออื่นนี่ก็ตื่นแต่เช้าอยู่เด้อค่ะเด้อเอ้ยก็ได้มื้ออื่นนี่ก็ได้ไปเอาหมู่ค่ะรับหมู่อยู่อันแอร์พอร์ตเพิ่นกลับมาจากไปอันเยี่ยมบ้านก็เลยไปรับก็ไปตั้งแต่เช้าอีกแล้วค่ะไปตั้งแต่เอ้ยว่าตั้งแต่อันตื่นตั้งแต่ตี 5เอ้ยว่าหั่นเพราะว่าเพิ่นเครื่องเพิ่นทีแรกว่ามาสวยเนาะค่ะเนาะมาอันเครื่องลงประมาณ 9:30ก็เพียเพิ่นน่ะออกมาก็บวกอีกชั่วโมงนึงไปเนาะค่ะเนาะก็ 10:30จั่งได้ออกมาข้างนอกเนาะค่ะเนาะอันนี้เพิ่นเครื่องมันเลื่อนมาอีกเป็นเกือบ2ชั่วโมงงั้น2ชั่วโมงเพราะว่ามันเครื่องมาไวก่อนก็เลยพากันมาเปลี่ยนอันนัดกันกับเมียเพิ่นอีกค่ะมื้ออื่นก็ไปกันแต่เช้าอีกแต่ก็บ่เป็นเตอก็เพราะมันเป็นอันถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเนาะค่ะเนาะเพื่อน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 กันเสียแล้วก็พอดีมื้ออื่นเพิ่นของอันสั่งของอีกอัน2อย่างค่ะเพื่อเพิ่นน่ะมาส่งก็พอดีแล้วค่ะมาส่งเพิ่นแล้วของเพิ่นมาส่งตอนบ่ายก็พอดีอัน